สวัสดีทุกคนนะครับ กลับมาเจอกับ KorKlaz นะครับ Lost in Sydney อีกแล้วนะฮะ หลังจากที่ไม่ได้เจอกันมานานมาก ก็วันนี้ เรา มี plan จะไปเมลเบิร์นกัน เป็นครั้งแรกที่ไปเลยนะ แล้วก็เรียกว่ามันคงจะไม่ใช่ Lost in Sydney ละ มันน่าจะต้องเป็น Lost in Melbourne เดี๋ยวกำลังจะเตรียมตัวไปกัน เราก็มีรถ Uber มารับเรียบร้อยนะครับ ทุกคนเตรียมพร้อมจะไป <laughs> พร้อมมาก ไปละไป ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ airport แล้วนะฮะ มีคนไปค่อนข้างเยอะเหมือนกัน แล้วก็ช่วงนี้เราก็ต้องใส่มาสก์ กันนะครับ เดี๋ยวกำลังจะไปเช็คอิน แล้วก็ หาบรรยากาศก่อนขึ้นเครื่องจ้า ตอนนี้ก็เช็คอิน เรียบร้อยแล้วครับ เข้ามาใน gate แล้ว เดี๋ยวเราจะเดินไปที่ gate ของเรากัน นะ เมซาร่าอยู่ข้างหลังนะครับ ชุด summer มาก เราก็มานั่งพักที่ gate 57 นะครับ เพราะว่า gate เราเนี่ยคนเยอะมาก gate เราอยู่ข้างหลัง อยู่ตรงนู้น ตรงไหนอะตรงนั้น เราเลยมานั่ง gate นี้ครับ ซึ่ง gate นี้ไปโกลด์โคสต์ก็เดี๋ยวดูกันว่า <laughs> เราจะไปเมลเบิร์นหรือโกลด์โคสต์กันแน่นะ จริงๆแล้วเนี่ย flight อะ cancel ไปรอบหนึ่งแล้วนะเมื่อเช้า เพราะว่า flight เราจริงๆมันต้อง7โมง something อะ แล้วเราก็ต้องเปลี่ยนมาเป็น8โมง25นะฮะ ก็เดี๋ยวใกล้ละ ตอนนี้เราก็เข้ามาเช็คอินนะครับ ตอนนี้นั่งอยู่กับพี่เมา พร้อมไหม เดี๋ยว flight นี้คือคนเต็มเครื่องเลย เราไปเจอกันอีกทีอยู่ที่เมลเบิร์นนะจ๊ะทุกคน เจอกัน ถึงแล้วครับเมลเบิร์นนะฮะ กำลังจะเดินเข้ารอเพื่อนสาวอยู่ไหนเพื่อนสาว เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะรอเวเข้ามาอยู่ เพราะว่าเรานั่งกันคนละที่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเดินไปเอากระเป๋า แล้วก็ ออกไปตะลุย Lost in Melbourne กันนะ มาและจ้า <laughs> ชุดมันคือหาง่ายมากอะ
กูนึกว่าบินกูว่ากระโดดลงเครื่องเลย
เออ คือแบบชุดเวคือแบบ ไม่ต้องกลัวว่าจะหลงอะ สามารถหาได้ง่ายมาก รถเราอยู่ข้างหลังนี่แล้วนะฮะ มาแล้วมาแล้ว เวบอกว่าสะดวกดี เราก็เลยจองเป็นแบบ ไปกลับเลย ทุกๆ15 นาทีนี่มาแล้ว112ว่ะ เอ้ายังไง เดี๋ยวเราจะเอาของไป drop ไว้ที่บ้านของ เวและทอมมี่นะฮะ แล้วเราก็จะไปดูกันว่าในเมลเบิร์นมีอะไรบ้าง เดี๋ยววันนี้ก็เป็น Lost in Melbourne กับ KorKlaz นั่นเอง แล้วก็เมซาร่า แล้วก็ดิคัมเมานะจ๊ะ ไปดูกัน คือเขาบอกว่าที่นี่มันมีความ iconic อยู่อย่างหนึ่งก็คือการที่ได้นั่ง รถรางรอบเมืองฟรีนะทุกคน ก็คือเขาจะเรียกว่า free tram เซิร์นเลยนะฮะ เดี๋ยวเราจะไปดูกันว่าเป็นยังไงนะ ซึ่งมันน่าจะ ทำให้เราออกไปเที่ยวไหนอะไรยังไง ได้น่าสนใจแล้วก็ ประหยัดมากขึ้นด้วยนะ เราก็ลงรถมาแล้วนะฮะ ขณะนี้เราอยู่กันที่บขส ซึ่งเหมือนมาก มีเซเว่น มีอะไรใดๆ คือเราอ่ะมาลงกันที่ Southern Cross Station นะ ซึ่งมันเป็นอะไรสถานีรถไฟเนาะ
บางซื่อ
สถานีกลางบางซื่อนั่นเองนะครับ ตอนนี้เราจะมาขึ้น free tram กันนะครับ ดูยังไงก่อน งงมากเลย งงมาก แต่ว่าดีมากที่แบบนี่คือขึ้นฟรีหมดเลยนะ มาแล้ว มาแล้ว พี่มาปะ ไปเข้าไป ได้อยู่ ตอนนี้เราก็ยืนต่อคิว อยู่ที่ ลูนนะครับ เป็นครั้งแรกเหมือนกันที่ ต้องมาต่อคิวเพื่อซื้อครัวซองของ ที่เมลเบิร์น ก็ไม่รู้ว่ามันจะดีขนาดไหน แต่ว่าเวบอกว่าดีมาก คนซื้อเยอะนะ ไม่รู้จะขายหมดก่อนที่เราจะได้ไปซื้อหรือเปล่าเนี่ย นี่คือกินกันไปแล้วนะ ก็อร่อย แต่ถ้าเกิดว่าต้องต่อคิวยาวนานกว่านี้ก็ไม่เป็นไรก็ได้นะ แต่เฮ้ยใช้ได้เลย อันนี้มันมีคาโบนาร่าแฮมชีสคือดี
Lovely.
อัลมอนด์ ช็อกโกแลต อันนี้ครับเป็นช็อกโกแลต มีช็อกโกแลตอยู่ข้างในเรามากิน ดีมาก แต่ประเด็นคือเราอ่ะกินกันอยู่หน้ากระจกใช่ป่ะ เนี่ยมันก็จะเป็นอย่างเงี้ย
Winning the war and come back and
เขาก็มามอง <laughs> เหมือนแบบ เหมือนเราเป็นเหมือนอยู่ในสวนสัตว์อ่ะ แล้วคนก็มามองแบบ exhibition อะไรอย่างเงี้ย มามองดูเรากินนะครับ
บอกแล้วไงสวนสัตว์
เออกินเป็นซูเนาะ <laughs> ตลก เราก็นั่ง tram free tram กันอีกรอบหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราจะไปกันที่ Queen Victoria Market จะไปดูของไปดูตลาดว่ามันเป็นอะไรยังไงนะ การเดินทางก็สะดวกดีแต่ก็จะงงๆ เพราะว่ามันต้องไปต่อ สายนู้นสายนี้สายนั้นอะไรอย่างเงี้ย ก็ต้องเช็คให้ดี ถึงแล้วฮะ เรามาลงที่สถานี Queen Victoria Market นี่ครับ คือมันเป็นตลาดสดนะทุกคน แล้วก็คือสะอาดสะอ้านมากเลยอะดูพื้นดิ อากาศวันนี้ดีนะครับ แล้วก็ตอนนี้ ก็มานั่งพักอยู่ ที่ใน Queen Victoria Market นะ คือมีที่ให้เดินเยอะ มีของให้เลือกหลายอย่างมาก แล้วก็เมื่อกี้ติดใจที่ว่าอยากจะไปซื้อ ไส้กรอก <laughs> เยอรมันกิน ซึ่งเราอะกินครัวซองไปแล้วเยอะมาก แล้วเราก็เลยแบบ ต้องเดินก่อน แล้วตอนนี้ก็รู้สึกว่าแบบ เหนื่อยแล้ว เพราะแบกทั้งกล้องทั้งอะไร ก็เลยกะว่าเดี๋ยวพักแป๊บนึงแล้วเดี๋ยวจะเดินกลับไปก่อนที่จะกลับไปเนี่ย เราก็จะไปซื้อ ไส้กรอกกินนะฮะ แล้วก็ด้วยความที่ว่าเนี้ยเป็นวันที่ 24 วันที่ 25 วันคริสต์มาสเนี่ยเขาก็จะปิดกัน ส่วนใหญ่คนก็จะมาซื้อของเพื่อที่จะตุนเอาไว้ทำของกินกันในครอบครัวหรืออะไรพวกเนี้ยฮะ ซึ่งเดี๋ยวตอนเย็นเราก็ อาจจะไปซื้อของ เอาไว้ทำกินเช่นกัน แล้วก็เดี๋ยวจะไปหาอะไรกินตอนเย็นด้วย พร้อมกับ เดี๋ยวรอให้แดดมันร่มกว่านี้นิดนึง แล้วเราก็จะเข้าไปถ่ายรูปในเมือง ในมุมต่างๆที่แบบทุกคนแบบต้องมาแล้วก็ต้องไปนะ เดี๋ยวเราไปดูกัน เฮ้ย เปลี่ยนชุดแล้วครับ เนื่องจากว่าร้อน ตอนนี้เรามาอยู่กันในสวนรถไฟ แห่งหนึ่ง ก็นั่งทำมาเรื่อยๆนะ แล้วก็ กะว่าจะมานั่งเล่นแบบในสวน เพราะว่า อากาศมันแบบลมมันเย็นอะ อากาศมันดี อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กำลังจะหาที่ นั่ง คือตอนนี้เรากำลังจะเดินไปไหน ไป Government House เหรอ แต่คนเยอะมากเลยนะ เนี่ยนั่งอยู่ เนี่ย
ไหนป้ายมี
ตอนนี้เราอยู่กันใน Royal Botanic Garden ของ Victoria นะฮะ ซึ่งเราก็เดินหลงกันมาเกือบจะชั่วโมงหนึ่งแล้ว หาน้ำไม่เจอ
แล้วก็หาน้ำไม่เจอ
เดินลง
Tea room เราควรจะไปทางไหน
อ่ะไป
Tea room
<laughs> เราไปทุกที่นะครับที่ป้ายบอก เดินวนๆอยู่อย่างนี้ อุตส่าห์จะเดินหา ที่กินน้ำ <laughs> เดินไปเดินมาป้ายหายว่ะ
บ่อน้ำกินตรงนั้นน่ะก่อน
เออ น้ำแร่ธรรมชาติ วันนี้เราคือเดินครบ 29,000แล้วจ้ะ จะกินน้ำจากสายยางเหรอ
จะล้างไอ้นี่
อ๋อ <laughs> คือที่รูมไม่เจอนะ เจอก๊อกน้ำ
แล้วก็อันนั้นก็
น้ำต้องมาแล้วจ้ะ
เอาไว้ให้หมาอันนั้นน่ะ
<laughs> อันนี้ข้างล่างของหมา
แล้วเราไปใส่ว่า
หนูอ่ะเคยถามทอมมี่ว่าโง่มาก คิวนั่นของเด็กเหรอ
อะไรนะ อะไรนะ เจอแล้วเหรอ ที่รูม
ใหญ่ๆอ่ะ
โอ้ยดอกบัวสวยมาก
ตั้งนานก็ไม่ได้
น้ำก่อนเลย สักทีครับ ที่รูมมาถึงปุ๊บปิดพอดีแต่เราก็ได้ซื้อน้ำ ไอติมมานั่งกินกัน เพราะว่า มันต้องการน้ำตาล <laughs> แต่ละคนนะฮะ บรรยากาศดีมากตรงนี้ เอ้ยรถมารถมา
คือไม่ใช่
เมื่อกี้เราก็ได้เข้าไป พักงีบกันมาแป๊บหนึ่งนะครับ <laughs> เนื่องจากว่าเหนื่อยกันมากจากการหา tea room นะ แล้วตอนนี้เราก็อยู่ที่ในเมือง ซึ่งเรายืนอยู่บนเกาะกลางถนน นี่ก็คือ tram station เหมือนกันนะทุกคน ซึ่งเล็กมากแบบแทบจะไม่มีที่เนี่ย ดูดิ
ทำที่ไม่มีทำ
เล็ก เล็กน้อยมากแต่ว่าเป็น station จริงๆนะฮะ ก็เดี๋ยว tram ก็จะมาแล้วเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกัน แล้วก็เดินเล่นถ่ายรอบ รอบๆว่าวิวตรงไหน มุมตรงไหนที่เราอยากถ่ายรูปบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็ หมดสิ้นหนึ่งวันไป เพราะวันนี้คือเราตื่นกันแต่เช้ามากเลย เป็นร้านที่เราจะกินกันวันนี้นะฮะ นี่คือเต็มแล้วอ่ะ ยังไม่เนื้อยังไม่มาเลย โอ้แล้วเขาทำให้ด้วยนะ คือแบบโอเคเลย นี่ก็คือแม่น้ำยาร่าริเวอร์นะครับ ก็เราก็มาถ่ายรูปกัน แล้วฝั่งนู้นเนี่ยเขาก็มีเป็น Merry Christmas แต่เขายังไม่เปิดไฟนะ น่าจะเปิดเร็วๆนี้แหละ อาจจะค่อยๆเปิดแล้วหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เข้าไปในเมือง นี่ก็เป็นคาสิโน The Crown นั่นเองนะฮะ เดี๋ยวไว้เราจะเข้าไปถ้าเรามีโอกาส เราก็เดินไปถ่ายรูปกันมานะครับ แล้วก็ตอนนี้ มานั่งดูแฮร์รี่พอตเตอร์ <laughs> สนุกสนาน ถือว่าเป็นเมือง art มากจริงๆ แล้วก็ วันนี้น่าจะเสร็จเราก็น่าจะขึ้นห้องไปนอนนะครับ เพราะว่าเมื่อคืนคือนอนกันน้อยมาก ตื่นเต้นไงได้มา แล้วเดี๋ยว เรามาดูกันใหม่ว่าพรุ่งนี้เราจะไปไหนกันบ้างนะจ๊ะ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย